เหลืองทองอร่าม เห็นชัดเจนด้วยตาเปล่านานประมาณสักหกนาที
เนี่ยค่ะ
ฮือฮะ จุดเริ่มต้นจาก เฟซบุ๊ก ฟาร์มอ้นสังขบุรี ระบุว่าเป็นปรากฏการณ์ประหลาด ยอดเขาแหลมในพื้นที่ท่าขนุนทองผาภูมิกาญจนบุรีกลายเป็นสีทอง
มองเห็นด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจนนาน ห้า นาทีเลย
ก่อนจะกลับคืนสู่ปกติเป็นสีเขียว
แล้วนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวทองผาภูมิเอามือถือถ่ายก็คือออกมาเป็นภาพแบบนี้เลยนะคะ
นี่ฮะ แล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการแต่งภาพ เขาแหลมคือสัญลักษณ์สำคัญของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี นี่ฮะ นักท่องเที่ยวนั่งเรือมา ก็จะเห็นยอดเขาแหลม
คือถ้าเห็นเนี่ยเป็นอันรู้กันว่าเดินทางถึงบ้านท่าขนุนของอำเภอทองผาภูมิแล้ว
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ นักเฉลยวิทยาศาสตร์
อาจารย์บอกว่ามันก็คือแสงอาทิตย์ตอนเย็นที่ฉายส่องลงมาที่เขา ก็เลยเป็นแสงสีสวยค่ะ
ทำไมมันเฉพาะที่เขานะ
โอ้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์ในช่วงเย็น ซึ่งมีแสงเป็นโทนสีส้มสีทองอยู่แล้ว
โอ้
ส่องกระทบไปที่ยอดเขาในมุมที่พอดี มันก็เลยเกิดเป็นภาพภูเขาสีทองสวยงามตระการตาแบบนี้ค่ะ
โอ้สวยนะ อ่ะทิ้งภาพนี้ไว้แล้วช่วงหน้ากลับมาเข้มข้นกับการบ้านการเมืองครู่เดียวฮะ